มัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก์ พราหมณวรรค พรหมายุสูตร พราหมณวรรคเป็นพระสูตรชุดสุดท้ายของมัชฌิมนิกาย มัชฌิมปัณณาสก์ มีสิบพระสูตรคือ หนึ่ง พรหมายุสูตร สอง เสลสูตร สาม อัสลายนสูตร สี่ โคตมุขสูตร ห้า จังกีสูตร หก เอสุการีสูตร เจ็ด ธนัญชานิสูตร แปด วาเสฏฐสูตร เก้า สุภสูตร สิบ สคารวสูตร ทั้งสิบพระสูตรอยู่ในช่วงสุดท้ายของพระไตรปิฎกบาลีเล่มที่สิบสาม พระสูตรนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับมหาบุรุษลักษณะ หรือมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการอย่างสำคัญ คือลักษณะพระชิวหาของพระพุทธองค์ เรื่อง พรหมายุให้ลูกศิษย์ไปสังเกตมหาบุรุษลักษณะ มีพราหมณ์ผู้เฒ่าอายุหนึ่งร้อยยี่สิบปีคนหนึ่งชื่อ พรหมายุ เป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ของเมืองมิถิลา เจนจบไตรเพท เชี่ยวชาญในคัมภีร์โลกายตะและตำราทำนายมหาบุรุษลักษณะ ครั้งนั้น พระพุทธองค์เสด็จจาริกอยู่ในแคว้นวิเทหะ พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ประมาณห้าร้อยรูป พราหมณ์พรหมายุ ซึ่งเคยได้ยินแต่พระกิตติศัพท์อันงดงามของพระพุทธองค์ เมื่อได้ทราบข่าวก็ตั้งความหวังว่าจะได้เข้าเฝ้า ท่านพราหมณ์มีศิษย์หนุ่มคนหนึ่งชื่ออุตระ ซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญในไตรเพททัดเทียมกัน ได้เรียกมาบอกเรื่องพระพุทธองค์เสด็จมาถึงแคว้นวิเทหะ และมอบหมายให้ไปเข้าเฝ้า เพื่อดูว่าพระพุทธองค์จะมีดีเหมือนพระกิตติศัพท์อันเลื่องลือหรือไม่ โดยกล่าวว่า มหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการมีอยู่ในคัมภีร์ของเรา คนที่ประกอบด้วยมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการ จะมีคติเพียงสองเท่านั้น คือถ้าอยู่ครองเรือนจะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าออกบวชจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กล่าวดังนี้แล้ว ท่านพราหมณ์ก็ให้อุตระเรียนมนต์ซึ่งบรรยายมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการจากตน หนุ่มอุตระออกเดินทางไปจนถึงที่ประทับของพระพุทธองค์ ได้เข้าเฝ้าและได้สังเกตเห็นมหาบุรุษลักษณะเกือบครบทุกประการ ขาดอยู่สองอย่างที่ยังไม่เห็นคือ หนึ่ง พระคุยหฐานที่ว่าเร้นมิดชิดอยู่ในฝัก สอง พระชิวหาที่ว่าใหญ่และยาว จึงยังมีความแคลงใจ ไม่ปักใจเชื่อเต็มที่ว่าทรงประกอบด้วยมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการ เรื่อง ทรงบันดาลฤทธิ์ให้เห็นมหาบุรุษลักษณะเร้นลับ พระพุทธองค์ทรงทราบในความคิดของหนุ่มอุตระ จึงทรงบันดาลอิทธาภิสังขารให้เขาเห็นพระคุยหฐาน และทรงแลบพระชิวหาถึงช่องพระกันและช่องพระนาสิกทั้งสอง และทรงแผ่พระชิวหาปิดบริเวณพระนลาฏทั้งหมด การอธิบายเรื่องที่ทรงเปิดเผยให้เห็นพระคุยหฐานหรือองค์กำเนิดนั้น อรรถกถาอ้างคำตอบที่พระนาคเสนตอบพระเจ้ามิลินว่า พระพุทธองค์ไม่ได้เปิดองค์กำเนิดให้ดูหรอก ทรงแสดงให้เห็นเป็นเงาภาพด้วยฤทธิ์ โดยมีอันตรวาสกและอุตราสงห่มทับอยู่เป็นปกติ เมื่อพระเจ้ามิลินตรัสว่า เห็นเงาก็เท่ากับเห็นองค์กำเนิดไม่ใช่หรือ พระนาคเสนตอบว่า ถ้าถึงขั้นว่าต้องได้ดูก้อนเนื้อหัวใจจึงจะตรัสรู้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิต้องควักหัวใจออกมาแสดงด้วยหรือ หมายความว่าการที่ทรงแสดงด้วยฤทธิ์ให้เห็นรูปเงาขององค์กำเนิด ก็เพียงเพื่อประโยชน์แก่ผู้เห็นเป็นสำคัญ การบันดาลอิทธาภิสังขารให้เห็นองค์กำเนิดและพระชิวหาเช่นนี้ พระพุทธองค์ทรงแสดงสามคราว คือทรงแสดงแก่อุตระคนนี้ แก่พราหมณ์สิบหกคน และแก่มานพสามร้อยคน เรื่อง พระพุทธองค์ที่อุตระได้เห็นในเจ็ดเดือน เมื่อได้เห็นมหาบุรุษลักษณะครบทั้งสามสิบสองประการแล้ว หนุ่มอุตระก็ตัดสินใจตามเสด็จเพื่อสังเกตพระอิริยาบถของพระพุทธองค์ เขาได้เดินทางตามเสด็จอยู่เจ็ดเดือน เหมือนเงา จนกระทั่งเสด็จถึงเมืองมิถิลา แคว้นวิเทหะ เมื่อไปถึง อุตระก็เข้าไปหาพราหมณ์พรหมายุ ท่านพราหมณ์ถามว่าเป็นอย่างไรบ้าง พระสมณโคดมเป็นอย่างคำเล่าลือหรือไม่ อุตระกล่าวกับท่านพราหมณ์ว่าเป็นจริงตามคำเล่าลือทุกประการ แล้วบรรยายลักษณะของพระพุทธองค์โดยละเอียด ตั้งแต่มหาบุรุษลักษณะสามสิบสองประการ ว่ามีครบถ้วนไม่มีอะไรขาดตกบกพร่อง ต่อจากนั้นบรรยายถึงพระอิริยาบถที่ตนได้เห็นมาตลอดเวลาเจ็ดเดือนที่ตามเสด็จดังนี้ เมื่อจะทรงพระดำเนินทรงก้าวพระบาทเบื้องขวาก่อน ระยะก้าวไม่สั้นไม่ยาว ทรงก้าวเดินไม่เร็วไม่ช้า พระชานุหรือเข่าไม่เบียดกัน ข้อพระบาทไม่กระทบกัน ไม่ทรงดำเนินเชิดพระอุรุหรืออก หรือโยกพระอุรุไปมา พระกายส่วนบนไม่ส่าย หรือไม่ใช้พระกายส่วนบนออกแรงในการก้าวเดิน เมื่อทอดพระเนตร ทรงหันไปทอดพระเนตรทั้งพระกาย ไม่แหงนไม่ก้มทอดพระเนตร ขณะทรงพระดำเนิน ไม่ทรงเหลียวซ้ายแลขวา ระยะทอดพระเนตรประมาณชั่วแอก แอกในที่นี้หมายถึงแอกเทียมม้า ระยะประมาณเก้าคืบ คือทอดสายพระเนตรไปข้างหน้าในระยะประมาณเก้าคืบ แต่ก็ทรงเห็นไกลไม่มีอะไรขวางกั้นด้วยพระญาณทัศนะ เมื่อเสด็จเข้าสู่ละแวกบ้าน ในที่นี้หมายถึงเข้าไปในบ้านเรือน ไม่ยืดไม่ย่อไม่ห่อไม่ส่ายพระกาย ไม่ทรงนั่งชิดด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ทรงนั่งเท้าพระหัตถ์ ไม่ทรงนั่งพิง พระหัตถ์และพระบาทสงบนิ่ง ไม่ทรงนั่งชันเข่า ซ้อนพระบาท เท้าคาง พระอาการสงบนิ่งมั่นคงไม่หวั่นไหว ถึงประทับอยู่ในบ้านเรือน ก็เท่ากับอยู่ในที่วิเวก เมื่อทรงรับน้ำล้างบาตร ไม่ชูบาตรสูง ไม่น้อมบาตรต่ำ ไม่จ้องบาตรคอยรับ ไม่ส่ายบาตร ทรงรับน้ำล้างบาตรแต่พอประมาณ ไม่มากไม่น้อยเกินไป ไม่ทรงล้างบาตรให้มีเสียง ไม่หมุนบาตรล้าง ไม่วางบาตรที่พื้น ทรงล้างบาตรบนพระหัตถ์ ล้างบาตรกับล้างพระหัตถ์เสร็จไปพร้อมกัน ทรงเทน้ำล้างบาตรในระยะพอดี ไม่ให้น้ำกระเซ็น เมื่อทรงรับข้าวสุก ก็ทรงถือบาตรเหมือนเวลารับน้ำล้างบาตร รับแต่พอดี ข้าวและกับพอสมควรกัน ทรงเคี้ยวคำข้าวสองสามครั้งแล้วกลืน แต่ละคำไม่เหลือเศษข้าวค้างอยู่ในพระโอษฐ์ ทรงรับรู้รสอาหารตั้งแต่อาหารเข้าพระโอษฐ์เพียงครึ่งคำ แต่ก็ไม่ติดในรส เสวยอาหารด้วยอาการแปดอย่างคือ หนึ่ง ไม่เสวยเล่น สอง ไม่เสวยอย่างมัวเมา สาม ไม่เสวยเพื่อประดับ สี่ ไม่เสวยเพื่อตกแต่ง ห้า เสวยเพียงเพื่อดำรงพระกาย หก เสวยพอดำรงพระชนชีพ เจ็ด เสวยพอไม่ให้ลำบาก แปด เสวยเพื่ออนุเคราะห์ผู้ทำบุญ เรื่องเสวยเสร็จทรงอนุโมทนาและแสดงธรรมโปรด อุตรมานพพรรณนาถึงพุทธปฏิปทาภายหลังเสวยพระกรยาหารในบ้านเรือนเสร็จ ให้พราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์ฟังต่อไปอีกดังนี้ เมื่อเสวยเสร็จ ก็ประทับนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะทรงอนุโมทนา ไม่ทรงติชมเรื่องอาหารที่เสวย หลังจากทรงอนุโมทนาแล้วก็โปรดเจ้าภาพด้วยการแสดงธรรมให้ได้แนวทางปฏิบัติ ถึงตอนเสด็จลุกจากอาสนะ ก็ไม่ทรงผลุนผลันเสด็จ ทรงนุ่งห่มจีวรไม่รั้งสูงไม่เลื้อยต่ำ ไม่นุ่งห่มคับพระกาย ไม่ทรงปล่อยให้จีวรรุ่มร่าม จีวรแม้ถูกลมพัดก็ไม่เวิกปลิวให้ฝุ่นละอองแปดเปื้อนได้ ครั้นเสด็จกลับถึงพระอาราม ก็ประทับนั่งบนอาสนะที่จัดแต่งไว้ แล้วล้างพระบาท ล้างแล้วก็ไม่มีอะไรสวมประดับพระบาท เริ่มประทับนั่งขัดสมาธิ คูบัลลังก์ ตั้งพระกายตรงมีสติจดจ่อ ปล่อยวางความคิดนึกในทางเบียดเบียน ทั้งตนเองและผู้อื่น ทำให้จิตว่างวางจากทุกข์ทั้งปวง คิดนึกแต่ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ คิดแต่เรื่องดีงาม การแสดงธรรมในพระอาราม ไม่ทรงยกยอไม่ทรงดุด่าพุทธบริษัท มีแต่ชี้แจงให้เกิดความเข้าใจ ให้มีกำลังใจที่จะประพฤติปฏิบัติตามคำสอน พระพุทธองค์มีพระสุรเสียงประกอบด้วยลักษณะแปดประการคือ หนึ่ง ภาษาสละสลวย สอง ฟังเข้าใจชัด สาม ไพเราะ สี่ น่าฟัง ห้า กลมกล่อม หก เสียงไม่แตกพร่า เจ็ด มีความลึกซึ้ง แปด ทุ้มกังวาน ไม่ว่าผู้ฟังจะนั่งอยู่ส่วนไหน ก็ได้ยินอย่างพอเหมาะพอดี พระสุรเสียงไม่ดังออกไปนอกเขต ผู้ได้ฟังธรรมที่ทรงแสดงแล้ว เมื่อจะลุกจากที่นั่ง ก็ยังแลเหลียวไปที่พระพุทธองค์ ไม่อยากจากไป พากันรำพึงถึงการที่ได้เห็นพระพุทธองค์ในพระอิริยาบถต่างๆ เรื่อง พรหมายุพราหมณ์เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ เมื่อได้ฟังลูกศิษย์พรรณนาถึงพระพุทธองค์ดังนี้ ท่านพราหมณ์พรหมายุ ก็ลุกขึ้นห่มผ้าเฉวียงบ่า ประนมมือไปทางที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ แล้วเปล่งวาจานอบน้อม นะโมตัสสะภะคะวะโต สามจบ พลางคิดอยู่ในใจว่า ทำอย่างไรหนอ จึงจะมีโอกาสได้เข้าหาสนทนากับพระสมณะโคดมสักครั้ง เมื่อเสด็จถึงมิถิลาคราวนั้น พระพุทธองค์เสด็จเข้าประทับอยู่ ณ สวนมัคคเทวัมพวัน ซึ่งอยู่ใกล้เมือง พวกพราหมณ์และคฤหบดีชาวมิถิลา พอได้ทราบข่าว ก็พากันไปเข้าเฝ้าโดยทั่วหน้า ส่วนท่านพราหมณ์พรหมายุเกิดความคิดว่า ถ้าจะไปเข้าเฝ้าโดยไม่ทูลแจ้งล่วงหน้าก่อน คงจะไม่เป็นการดี จึงเรียกเด็กหนุ่มคนหนึ่ง นำความไปกราบทูลล่วงหน้าว่า พราหมณ์ใหญ่วัยหนึ่งร้อยยี่สิบปี เจนจบไตรเพท ล้ำเลิศกว่าใครทั้งหมดในเมืองมิถิลา ไม่ว่าจะในด้านฐานะ อายุและเกียรติยศ ชื่อพรหมายุ จะมาเข้าเฝ้าท่านโคดม พระพุทธองค์ประทานโอกาสให้ท่านพราหมณ์ได้เข้าเฝ้า เมื่อท่านพราหมณ์ไปถึงที่ประทับเพื่อจะเข้าเฝ้า คนทั้งหลายต่างลุกขึ้นให้เกียรติในฐานะเป็นพราหมณ์ผู้ใหญ่ของเมือง แต่ท่านพราหมณ์ก็ขอให้ทุกคนนั่งลงตามเดิม และขอเข้าหาบุรุษลักษณะ เช่นเดียวกับอุตรมานพผู้เป็นศิษย์ ในที่สุดก็ได้เห็นมหาบุรุษลักษณะครบทั้งสามสิบสองประการ ด้วยอิทธาภิสังขารเช่นกัน และพระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันว่า พระองค์มีมหาบุรุษลักษณะครบถ้วนทุกประการ ทรงยืนยันในความเป็นพุทธะของพระองค์ แล้วตรัสเชื้อเชิญให้พราหมณ์ผู้เฒ่าทูลถามปัญหาเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง เรื่องพรหมายุพราหมณ์ได้สำเร็จเป็นอนาคามี ท่านพราหมณ์คิดว่าเรื่องประโยชน์ในปัจจุบันตนรู้มากพอแล้ว ใครๆก็มาถามเรื่องประโยชน์ปัจจุบันกับตนอยู่แล้ว จึงเลือกเอาเรื่องประโยชน์ภายภาคหน้า ขึ้นทูลถาม โดยผูกเป็นคาถามีใจความว่า คนเช่นไร จึงได้ชื่อว่าพราหมณ์ผู้จบเวทได้วิชาสาม คนเช่นไรเรียกได้ว่ามีความสวัสดี เป็นพระอรหันต์บริบูรณ์ด้วยคุณงามความดี เป็นมุนี และคนเช่นไรคือพุทธะ พระพุทธองค์ตรัสตอบเป็นคาถาเช่นกันว่า ผู้ใดระลึกชาติหนหลังได้ เห็นสวรรค์และอบาย บรรลุถึงความไม่เกิดอีก ผู้นั้นคือมุนี ผู้รู้ยิ่งถึงที่สุด มุนีนั้นรู้ถึงจิตบริสุทธิ์จากราคะทั้งปวง ละความเกิดและความตายได้แล้ว เรียกได้ว่า บริบูรณ์ด้วยคุณของพรหมจรรย์ ถึงฝั่งแห่งธรรมทั้งปวง บัณฑิตให้นามผู้เช่นนั้นแหละว่า พุทธะ ได้ฟังพระดำรัสตอบดังนั้น ท่านพราหมณ์ก็ลุกขึ้นห่มผ้าเฉวียงบ่า ซบศีรษะลงจุมพิตที่พระยุคลบาท พร้อมกับเอามือนวดคลึงที่พระยุคลบาท และประกาศย้ำชื่อตนเอง เพื่อทรงรับทราบ คนทั้งหลายเห็นท่านพราหมณ์ใหญ่ของเมืองทำอย่างนั้น ก็ตกตะลึงไปตามๆกัน เพราะนึกไม่ถึงว่าท่านพราหมณ์ผู้ยิ่งใหญ่ที่ใครๆก็รู้จักและเคารพนับถือ จะแสดงความเคารพนบนอบต่อพระพุทธองค์ได้ถึงเพียงนั้น พระพุทธองค์ทรงให้ท่านพราหมณ์ลุกขึ้นนั่งดังเดิม ตรัสว่าพอแล้ว เพราะจิตของท่านเลื่อมใสในเราแล้ว จากนั้นทรงแสดงธรรมโปรด โดยเริ่มจากอนุบุพพิกถา ให้ท่านพราหมณ์มีจิตหมดจดจากนิวรณ์ เป็นจิตที่บริสุทธิ์สูงส่ง แล้วตรัสสอนด้วยอริยสัจสี่ ท่านพราหมณ์ได้บรรลุธรรมเป็นอริยบุคคลณที่ตรงนั้นเอง หลังจากกราบทูลชื่นชมในคำสอนอันแจ่มแจ้งแล้ว ก็ได้ทูลนิมนต์เพื่อเสวยภัตตาหารที่เรือนของท่าน พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ถึงเจ็ดวันติดต่อกัน ครบเจ็ดวันนั้นแล้ว พระพุทธองค์จึงเสด็จจาริกไปในแคว้นวิเทหะต่อไป หลังจากนั้นไม่นาน ท่านพราหมณ์ผู้เฒ่าก็ถึงแก่กรรม ภิกษุทั้งหลายเข้าเฝ้าทูลถามถึงคติภพของท่าน พระพุทธองค์ตรัสว่า พราหมณ์พรหมายุเป็นบัณฑิต ได้บรรลุธรรมตามลำดับ ไม่ทำให้พระองค์ลำบากในการพร่ำสอนเลย ท่านเป็นอุปปาติกะ อนาคามี ไม่มีการกลับมาเกิดในโลกนี้อีกแล้ว จบพรหมายุสูตร